สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมมาอธิบาย ในเรื่องของการส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการปลูกแทน ของกยทนะครับ ในทุกๆปีนะครับการยางแห่งประเทศไทยหรือว่ากยท จะมีงบประมาณสนับสนุนให้พี่น้องชาวสวนยางนะครับที่ปลูกยาง แล้วยางที่มีอยู่นั้นครับอายุมากแล้วนะครับก็คืออายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป หรือเป็นยางที่ทรุดโทรมเสียหายหน้ากรีดเสียหายครับเป็นยางให้ผลผลิตต่ำ เหล่านี้ครับต้องมีอายุมากกว่า สิบแปด ปีขึ้นไป ในการให้การสนับสนุน การปลูกแทนนั้นครับ ก็คือเกษตรกรต้องมี การขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทยหรือว่ากยทนะครับโดยเอกสารขึ้นทะเบียนต้องเป็นเอกสารสิทธิ์ ที่สามารถเข้าทำประโยชน์ได้ เช่นนสสาม นสสี่หรือว่าโฉนดนะครับหรือว่าสปกเอกหรือเอกสารสิทธิ์ที่ รัฐอนุญาตให้ เข้าทำกิจกรรมทางการเกษตรได้นะครับตามข้อกำหนดของกยทอันนี้รายละเอียดนี้ก็ไปปรึกษากยทอีกครั้งหนึ่งที่ใกล้บ้านท่านนะครับ ขั้นตอนก็คือในแต่ละปีเมื่องบประมาณมาถึงนะครับกยทก็จะแจ้งหรือว่าประกาศตั้งแต่เดือนตุลาคมของปีนั้นๆนะครับ ไปจนถึงเดือนมีนาคมของปีถัดไป นะครับก็คือเป็นการรับคำขอก็คือให้พวกเราเนี่ย ที่ มีความต้องการจะขอสนับสนุน ดังกล่าวนะครับก็ไปยื่นเรื่องกับกยทก่อนอย่าเพิ่งตัดต้นยางท่านทิ้งนะครับอย่าเพิ่งตัด ไปยื่นก่อนให้เจ้าหน้าที่เขามาสำรวจรังวัดให้เขามาทำข้อมูลแล้วก็ นำไปให้ทางผู้บริหารกยทจังหวัดนั้นๆอนุมัติก่อนนะครับท่านถึงจะสามารถที่จะตัดโค่นต้นยางได้ครับ การขอปลูกแทน โดยการสนับสนุนจากกยทก็มีหลายรูปแบบนะครับท่านอาจจะปลูกแทนด้วยเมื่อท่านตัดตัดโค่นต้นยางแล้วนะท่านอาจจะปลูกแทนด้วยยางพันธุ์ดีก็ได้นะครับหรือปลูกแทนด้วยไม้ยืนต้นผลไม้ ไม้ป่าที่มีค่าทางเศรษฐกิจเหล่านี้นะครับหรือปลูกแบบผสมผสานได้ยิ่งดีครับโดยมีอาจจะมีต้นยางเป็นพืชหลักแล้วก็ผสมผสานกับ ไม้ยืนต้นหรือปศุสัตว์หรือ ประมงก็ได้ ก็คือสามารถเลือกแบบปลูกได้ ตามใจของท่านครับขอให้เพียงแจ้งเจ้าหน้าที่กยทแล้วก็ เจ้าหน้าที่เขาจะเขาก็จะดำเนินการให้เรา เมื่อผ่านการตรวจสอบและอนุมัติจากกยทแล้วนะครับท่านก็สามารถดำเนินการโค่นต้นยาง เตรียมดินขุดหลุมปลูกยางแล้วก็ดูแลรักษานะครับโดยกยทจะให้การสนับสนุนเป็นเงินแบ่งเป็นงวดๆนะครับ แบ่งเป็นงวดงวดเช่นเมื่อท่านเตรียมดินขุดหลุมเสร็จแล้วแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจตรวจเสร็จ เขาก็จะโอนเงินจ่าย ค่าใช้จ่ายที่ท่านจ่ายไป ตามอัตราที่กยท มีนะครับมีกำหนดไว้ ในสัญญาที่เราทำด้วยกันครับ อย่างเช่นต่อมาก็ปลูกยางเสร็จแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจว่าปลูกถูกต้องไหมปลูกพันธุ์ดีถูกต้องไหมปลูกระยะถูกต้องไหมครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นการดูแลรักษาตัดแต่งกิ่งใส่ปุ๋ยบำรุงนะครับเป็นงวดงวดจนก็แจ้งเจ้าหน้าที่ไปก็จะชี้แจงว่า เมื่อทำดำเนินการแต่ละขั้นตอนเสร็จก็ให้แจ้งแจ้งเสร็จมาตรวจเขาก็จะ โอนเงินเข้าบัญชีให้ท่าน ต้นยางที่จะเข้าร่วมโครงการได้ย้ำอีกครั้งครับคือต้นยางที่อายุมากแล้วนะครับ ก็ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปหรือต้นยางหน้ากรีดเสียหายทรุดโทรมเสียหายต้นยางให้ผลผลิตต่ำครับหรือว่าประสบ ภัยทางธรรมชาติ ซึ่ง เคสหลังกรณีหลังเนี่ยต้องมีอายุไม่น้อยกว่า สิบแปด ปี ครับก็ถ้าพูดตามหลักง่ายๆก็ครบ สิบเก้า ปีเอาแบบครบ สิบเก้า ปีดีกว่า นะครับยางที่ท่านปลูกแล้วแจ้งขึ้นทะเบียนกยทไว้นะครับนับแล้วมันครบ สิบเก้า ปีเนี่ย ก็สามารถที่จะมาขอได้นะครับถ้าเกิดเหตุหรือว่า เข้าเกณฑ์ในคุณสมบัติที่ทางกยทกำหนดครับ ท้ายที่สุดนี้นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้นะครับที่ทางกยทจังหวัดเลยได้นำมาถ่ายทอด ให้ทุกท่านได้รับทราบแล้วก็ สามารถนะครับแชร์ต่อแจ้งต่อกับผู้ที่ ยังไม่ทราบข้อมูลนะครับพื้นที่จังหวัดเลยทั้ง สิบสี่ อำเภอนะครับก็สามารถ แจ้งได้การยางแห่งประเทศไทยจังหวัดเลยหรือว่า สาขาเมืองเลยหรือสาขาวังสะพุงนะครับข้างบนที่เราทำเบอร์โทรไว้ให้นี้นะครับ หรือว่าจังหวัดอื่นๆก็สามารถ ไปติดต่อกยทใกล้บ้านท่านได้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเรานะครับพบกันใหม่ คลิปหน้าครับสวัสดีครับ